เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้ นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วของแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เรื่องผูกพันต่างๆในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องเป็นต้น แล้วก็ทำใจให้ว่างๆมาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมุติว่าไม่มีปอดตับม้ามไต หัวใจไส้ใหญ่ไส้น้อยเป็นต้น สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายลูกโป่ง ที่เราอัดลมเข้าไป ให้กลวงภายใน เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงลงไป แล้วเราก็น้อมใจของเรา ที่ คิดแวบไปแวบมาในเรื่องราวต่างๆนั่นแหละ ในคนสัตว์สิ่งของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้นน่ะ ดึงกลับเข้ามาภายในตัว น้อมมาตั้งเอาไว้ มารวมใจ หยุดไปนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งจากสะดือทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง จะเป็นจุดเริ่มต้น ของการหยุดใจตรงนี้ ใจถ้าเอามารวมหยุดตรงนี้เนี่ย เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่จะสลัดตนพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย จะต้องเริ่มต้นจากที่ ตรงนี้ เอาใจมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พอถูกส่วนเข้านะ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเรา จะเข้าถึงดวงธรรมภายใน เป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ธรรมดวงแรกนี้ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นจุดเริ่มต้น ที่เราจะเห็น เส้นทางของพระอริยเจ้าที่เรียกว่าอริยมรรค อยู่ในกลางดวงธรรมดวงนี้แหละดวงใสๆ เมื่อเราหยุดใจของเราอย่างเดียวอย่างเดิม ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวธรรมตรงนี้ก็จะขยายไป แล้วก็จะ เข้าถึงธรรมดวงถัดๆไป เราก็จะเห็นกายในกาย กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหม กายธรรมโคตภูกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามีกายธรรมพระอนาคามีและก็กายธรรมพระอรหันต์ แต่ละกายก็ จะมีเป็นคู่ มีหยาบมีละเอียด นับรวมกันแล้วได้สิบแปดกาย รวมทั้งกายหยาบที่เรา ได้ใส่นั่งเจริญสมาธิภาวนานี้อยู่ กายต่างๆจะซ้อนกันอยู่ภายในเป็นชั้นๆเข้าไป เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนี้เนี่ย เราก็ต้องหยุดใจของเราอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ เพราะหยุดเท่านั้นแหละ จึงจะเป็นตัวสำเร็จ ให้เราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่สิ่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา คือพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ที่มีอยู่แล้วในตัวของพวกเราทุกคน ของมนุษย์ทุกคนในโลก พุทธรัตนะก็คือธรรมกาย เป็นกายผู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนะ เกศดอกบัวตูม ใสบริสุทธิ์ เหมือนหน้ามั่ง เหมือนกระจกคันช่องส่องเอาหน้าบ้าง เหมือนเพชรบ้างใสเกินใสกว่านั้นบ้าง เกศดอกบัวตูมประกอบไปด้วยลักษณะ มหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ นั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนานิ่ง อยู่ภายใน ไม่ยืนไม่เดินไม่นอนนั่งอย่างเดียว เพราะว่าไม่ได้ทำกิจแบบมนุษย์แล้ว นั่นแหละคือตัวพุทธรัตนะ รัตนะก็แปลว่าแก้ว พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ผู้ แทงตลอดในธรรมทั้งปวงแล้วนะ อย่างเล็กก็หย่อนกว่าห้าวา นิดหน่อยลงมา แล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆ กระทั่งห้าวาสิบวาสิบห้าวาแล้วก็ยี่สิบวา ของกายธรรมอรหัต หยุดอย่างเดียวหยุดใจอย่างเดียวเท่านั้นแหละ จึงจะเข้าถึง พระรัตนตรัย ภายในดังกล่าวนี้ได้ เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนเนี่ย ฝึกหยุดใจตรงนี้ นิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนี้อย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ นิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแหละ โดย กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกายนะ ท่านได้กำหนดเครื่องหมาย ที่ใส สะอาด บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา ถ้าใครไม่เคยสังเกตแก้วตาของเราก็ นึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆ แต่ว่ากลมรอบตัว ไม่ได้เจรไนเหลี่ยมกลม รอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ เอามาตั้งไว้ที่ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ แต่ในแง่ของการปฏิบัติ เราก็ไม่ต้องไปกังวล ถึงฐานที่เจ็ดมากเกินไป ว่าบริกรรมนิมิตที่เรากำหนดขึ้นมานั้น จะตรงกับฐานที่เจ็ดเป๊ะเลยไหม เอาว่าประมาณอยู่ในกลางท้องของเรา ให้ใจเนี่ย ตรึกนึกถึงดวงใส ดังกล่าวนี้ แล้วก็หยุดใจไปที่กลางดวงใสๆอย่างสบายสบาย ตรึกก็คือนึกเบาๆ สบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกเบาๆสบายๆนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น นึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่ที่ กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เพราะฉะนั้นก็นึก กำหนด เป็นภาพ ทางใจ เพชรสักเม็ดหนึ่งใสๆกลมรอบตัว ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน นึกไปเรื่อยๆ ให้ต่อเนื่องไปอย่างสบายๆ แต่ไม่ใช่เป็นการเพ่งจ้อง ให้นึก สบายๆเนี่ย เหมือนเรานึกถึงมหาธรรมกายเจดีย์ตอนนี้เรายังนึกได้ นึกถึงมหาวิหารหลวงปู่เราก็ยังนึกได้ แต่ว่ามันไม่ชัดเจนมากเหมือนเราลืมตาเห็นเท่านั้นแหละ บริกรรมนิมิตก็นึกอย่างนี้แหละนึกสบายสบาย พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนา เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนดังออกมาจากในกลางท้องของเรา เหมือนมาจากแหล่ง แห่งพลัง บริสุทธิ์ ที่อยู่ในอายตนะนิพพานนั้น มาจากที่ไกลๆมากลั่นใจเราให้ใสๆ ให้บริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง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  ภาวนากี่ครั้งก็ได้ แต่ว่าทุกครั้งจะต้องไม่ลืมนึกถึง เพชรเม็ดนั้น ดวงใสๆเหมือนเพชรนั่นแหละ ที่อยู่ในกลางท้องของเรา ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดจะนิ่ง จนเกิดความรู้สึกว่า เราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากจะหยุดใจนิ่งเฉยๆ เอาไว้ที่กลางท้อง อยากจะนึกถึงเพชรเม็ดนั้นอย่างสบายๆ โดยไม่อยากจะภาวนาอีกต่อไปเลย ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษาใจ หยุดนิ่งเรื่อยไปอย่างสบายๆ ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แต่สมมติว่าเรากำหนดเพชรเม็ดนี้เนี่ย แต่เกิดไปเห็นเป็นอย่างอื่น เป็นองค์พระบ้าง เป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ จะเป็นอะไรก็ตามให้มองไปเฉยๆอย่างสบายๆ ทุกภาพ ที่ปรากฏในกลางท้องของเรา ล้วนเป็นสิ่งที่ควรมอง ควรดู มันจะสดใสเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นภาพอะไร แต่ต้องมองด้วยใจที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง ให้ดูไปเฉยๆ เหมือนเราดูทิวทัศน์ข้างทาง เวลาเรานั่งอยู่ในรถนั่นแหละ ดูไปธรรมดาสบาย โดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น และภาพเหล่านั้นน่ะมันก็จะเปลี่ยนของมันไปเอง จนกระทั่งไปสู่ภาพที่เราต้องการในที่สุด และภาพที่เกินกว่าที่ เราจะจินตนาการไปถึง เพราะฉะนั้นให้ทำอย่างนี้นะลูกนะ ทำอย่างสบายๆ คำภาวนาสัมมาอรหังเราจะย้อนกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อใจเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น แต่ถ้าใจไม่ฟุ้งนะ ก็ให้หยุดนิ่งเฉยๆ เบาๆ สบายๆ ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น แม้ว่าจะยังไม่มีภาพอะไรให้มาปรากฏ มีเพียงความมืดก็ตาม เราก็จะต้องหยุดกันนิ่งเฉยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเลย การหยุดนิ่งเฉยๆอย่างนี้แหละ จะทำให้ใจค่อยๆละเอียด ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงภายใน จากตัวทึบๆมันก็จะโล่งจะโปร่ง จากตัวหนักๆมันก็จะเบาสบาย แล้วก็เกิดความพึงพอใจอยากจะอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆกับความรู้สึกนี้ไปนานๆแม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม อยากอยู่กับความรู้สึกอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ให้รักษาความรู้สึกอย่างนี้ตลอดไป ต่อเนื่องไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเห็นภาพ แล้วก็จะไปควานหาภาพในที่มืด ให้นิ่งเฉยๆอย่างนั้นแหละหยุดนิ่ง นุ่มเบาๆสบายๆไม่ช้าเดี๋ยวเราก็จะเห็นเอง เพราะว่าทุกสิ่งมีอยู่แล้วภายในตัว แต่เป็นของละเอียด เราจะเห็นได้ต่อเมื่อใจเราละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือหยุดใจนิ่งเฉยๆ เพื่อใจจะได้ปรับสภาวะจากหยาบไปสู่สภาวะที่ละเอียด โดยวิธีการดังกล่าว เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเวลาที่เหลืออยู่ ให้ลูกทุกคนประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยการนึกถึงบริกรรมนิมิตเป็นเพชร เม็ดใสๆดังกล่าว พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย เช้านี้ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกทุกคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบ